สวัสดีครับ ผมร้านสุสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็ มีสินค้านะครับ ใหม่มาให้ชมนะครับ ตัวนี้จะเป็น คูโบต้า X-20 นะครับคูโบต้า X-20 สภาพสวยๆเลยนะครับ 20 แรงนะครับ พวงมาลัยธรรมดานะครับ 4 wheel นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ตัวนี้ 20 แรงนะครับเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ มาพร้อมกับ โครงหลังคา safety นะครับ อันนี้เป็นหลังคาไฟเบอร์นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้สำหรับท่านใดสนใจเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ ตัดหญ้านะฮะสวยงามเลยนะครับ 4 wheel นะครับ ตัวนี้ฐานล้อหลังกว้างอยู่ที่1เมตร20เซนนะครับล้อหน้าเมตร10เซนนะฮะ ล้อหลังจะเป็นขอบ เดี๋ยวนะฮะ ล้อหลังจะเป็นขอบ 8.3 22 9.5 22 นะครับ ล้อหลัง 9.5 22 นะครับล้อหน้าจะเป็น6-14 นะครับล้อหน้านะครับ 4 wheel นะครับยางหน้าจะเป็น6-14 นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับรถคันนี้นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ยางหลังสภาพดีนะครับ รถคันนี้ใช้งานมา 1,217 ชั่วโมงนะครับ สภาพสวยๆเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ เครื่องนิ่มนะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติดีนะครับ ลองปั่นวิดีโอดูครับ วิดีโอหมุนติ้ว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 นะครับ โอเคนะครับ ระบบปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ อ๋อไม่ได้ต่อสายไฟครับไม่เป็นไรปล่อยมันนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับ โครงหลังคาเป็นโครงหลังคา safety นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะรีวิวให้ดูนะครับเอาเลย ตัวนี้จะมีระบบปรับวงเลี้ยวแคบได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ใช้งานคล่องตัวนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆนะครับ เสียงนิ่มเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ เอาไว้ตัดหญ้านะครับ แทกลุ่มข้าวโพดทำลูกข้าวโพดดีนะครับ ตัวนี้นะครับ วิ่งเร็วนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ทำลูกข้าวโพดฉีดยาข้าวโพดนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ เลี้ยววงเลี้ยวแคบนะครับ แล้วก็ มันมีระบบ diff lock นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยงามนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทนะครับจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมหรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ถนนเส้นพหลโยธินนะครับ ถนนเส้นตากฟ้าตาคีนะครับช่วงโค้งพัฒนานะครับห่างจากโรงพยาบาลประมาณ700 เมตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0861026521 นะครับเบอร์ไลน์ก็ 0930855104 นะครับสำหรับท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ